อันนี้ก็ดูนักเรียนนะคะ วิถีชีวิตพี่น้องที่อยู่ตามชนบทนะคะ เห็นไหมกอดกันน่ารักเชียวเนี่ย เขาก็เลี้ยงวัวรักน้องวัวนะคะ กอดกันกับน้องวัวแบบนี้ สนิทสนมกันรักกันแหมคิดถึงชีวิตในวัยเด็กของป้าเปียกเลยนะคะ อยู่บนหลังควายนะคะ ขี่ <coughs> เลี้ยงควาย ขี่ควายอยู่บนหลังควายตลอดเลย นี่เห็นไหมคะ รักกันรักกัน อันนี้เป็นน้องวัวนะคะ ไม่ใช่น้องควาย นี่ ก็มาทำกิจกรรม เป็นสอนนะคะ การสอนในกิจกรรมหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้เด็กๆ รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดในยุคที่เศรษฐกิจมันวิกฤตนะคะ ข้าวของแพงอะไรแพงแบบนี้ เราจะใช้ชีวิตยังไง เราจะได้ประหยัดอดออมยังไงนะคะ ก็เป็นการที่มาช่วยสอนเด็กในเรื่องการประหยัดมุ่งสู่การมีเงินมีทองมีทรัพย์สินในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเก็บบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศก็มีวัวนะคะ ที่พี่น้องเราเอามาเลี้ยงไว้กลางทุ่งนา ในบรรยากาศที่บ่ายบ่ายคล้อยนะคะ ตอนนี้บ่ายคล้อย ก็อีกหน่อยก็จะเป็นช่วงเวลาแดดร่มลมตกนะคะ ตอนนี้บ่ายคล้อยนะคะ นักเรียนกำลังเลิกเรียนมานะคะ แล้วก็มาทำกิจกรรมในตอนเย็นด้วยนะคะ โอ้โห ตรงโน้นก็มีวัวตัวน้อยตั้งสามตัวเนี่ย อุ้ย มีมีวัวเล็กตั้งสามตัวเลย มีน้องหมาด้วย น้องหมานี่ชื่ออะไรเอ่ย แกว่งหางอยู่เนี่ย น้องชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย ตรงนั้นก็มีวัว มีลูกวัว น่ารักอยู่สามตัวนะคะ เหมือนกับลูกหมาสามตัวของป้าเปียกเลย น้องสตรอง น้องสตรอง น้องสมาย น้องกังฟูนะคะ และทีนี้ก็มีน้องอะไรบ้างเอ่ยนี่ มีลูกวัวตัวเล็กอยู่สามตัว กำลังกินหญ้าอยู่น่ารักเชียวนะคะ และมีบางตัวก็ไปหยอกล้อเหมือนน้องหมาเลย ดูสิเนี่ย เอา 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 เอาหัวไปพาดหลังของเพื่อนของพี่นะคะ ก็หยอกกันน่ารักนะคะสำหรับน้องวัว <laughs> ดูสินะ บางตัวก็ซนเหมือนเด็กๆเหมือนกันนะคะ ก็ไปคลอเคลียก็ไปหยอกเขา อ่า ไปเลียเขาไปหยอกเอาหัวไปชนเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าวัวและควายเขามีเขาเขาก็จะมีธรรมชาติในการที่ชนนะคะ น้องวัวหยอกกันก็จะชนกันนะคะ ชนชนชน แต่น้องหมาหยอกกันก็จะกัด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 เวียงเวียง <laughs> ธรรมชาติของชนิดตามชนิดของเขานะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เออ ดูน้องวัวหยอกกันเห็นไหม กระโดดขึ้นค่อมแล้วก็ชนชนชน อืม แต่น้องหมาก็กระโดดค่อมเหมือนกันนะ ชนแล้วก็ค่อมเหมือนสมายนะคะ แล้วก็ อ่า กัดกัดกัดเวียงเวียงจนเจ็บนะคะ หยอกกันนี้น้องน้องนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมน้องอะไรเอ่ย ชื่ออะไรคะ นี่นะคะ น้องหมา อืม ตอนแรกแกว่งหางด้วย แต่ตอนนี้ไม่แกว่งแล้ว เพราะว่าป้าเปียกไม่รู้จักชื่อของเขา เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ ธรรมชาติแห่งท้องทุ่งนะคะ ดูน้องวัวน่ารักนะคะ หยอกกัน แล้วก็มองดู ทุ่งข้าวค่อนข้างจะแห้งแล้งนะปีนี้ มองเห็นทุ่งข้าวป้าซูมเข้ามานะคะ อยู่ไกลๆนู่นนะคะ ความจริงแล้วอยู่ไกลนะป้าซูมเข้ามา จะเห็นข้าวไม่ค่อยงามมีหญ้านะคะ มีหญ้าขึ้นเยอะมากกว่าข้าวนะคะ แต่ว่าทุ่งนี้ เอ่อ เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ได้ข้าวก็เอาไว้เลี้ยงวัวนะคะ ก็เอา เอ่อ ทุ่งนานี้ไว้สำหรับเลี้ยงวัวก็แล้วกันให้หญ้ามันขึ้นให้วัวกินนะคะ เขาก็เลยไม่ตัดนะคะ เหมือนที่ป้าเคยเล่าบางนา ถ้าเขาทำนาเพื่อต้องการหวังผลจากข้าวเขาต้องตัดหญ้าออกก่อน แล้วก็ให้ข้าวเกิดมา เกิดใหม่นะคะ บางบางที่ก็ทำได้ผลงามกว่าเดิมนะคะ บางแปลงบางนาก็ได้ผลจะงามกว่าเดิม แต่บางแปลงก็อาจจะตัดแล้ว จะเกิดใหม่ไหม จะงามไหม มันก็ต้องเสี่ยงกันไปแหละนะคะ เพราะว่าปล่อยเอาไว้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันหญ้าเยอะนะคะ ข้าวไม่มีดู ก้อนเมฆดำทะมึนนะคะ เนี่ยตรงนี้ นี่นะคะ ทีมงานกำลังเตรียมขนอาหารมานะคะ น่าจะเป็นทีมทำครัวไหม ทีมทำครัวทำอาหารกำลังขนอาหารมาแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อนักเรียนเมื่อผู้ปกครองมารวมกัน แล้วเราก็จะร่วมกิจกรรมนะคะ นี่มีน้องหมาทักทายด้วยหวัดดี หวัดดีน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับนี่ น้องหมาก็มีเยอะเป็นธรรมดานะจ๊ะ น้องหมาก็ทักทาย
อ
คนีที่มานะคะ
ก อีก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  เออได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
นิด ละ ได้แล้ว เอาแล้วเอาแล้วพ่อ
ตอนนี้ทางครัวกำลังเตรียมเพราะว่าเรายังเน้นที่ทำอาหารเป็น
ใกล้ๆป่ะนะพ่อ ย่างนี่จังหน่อย
ใส่กล่องแพ็คใส่กล่องให้กับไปทานที่บ้านอยู่นะคะ เรายังสวมแมสยังรักษา อ่าถ้าถ้ารถอยู่ที่นี่ได้ไหมหรือว่ายังไง ว้าวป้าเปียกพามาดูฝูงวัวนะคะ พี่น้องเลี้ยงวัว โอ้เยอะมากเลยมีทั้งวัวตัวเล็กแล้วก็วัววัวตัวเล็กก็ไปรวมกับแม่แม่ของแม่แม่วัวแล้วนะคะ โอ้น่าดูมากเลย ชีวิตครอบครัวของ วัวนะคะแล้วก็ลูกวัว เขาและเล็มหญ้าอยู่ตามสนามนะคะอยู่ในทุ่งนานี่มันน่าดูมากเลยนะคะทุกท่านดูสิเนี่ย เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเราไม่รีบเร่งไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายในแต่ละวันนะคะก็ จะมีชีวิตที่เรียบง่ายทางโน้นกำลังเริ่มเตรียมเครื่องเสียงนะคะเตรียมไมค์ละ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยป้าเปียกก็เก็บภาพมาฝากนะคะก่อนที่จะ เอ่อเริ่มกิจกรรมนะคะ ว้าว ตรงนี้ก็จะมีบ่อเลี้ยงกบนะคะบ่อเลี้ยงกบก็มีเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะก็กำลังพากันดูกบน้อยนะคะดูกบน้อยนะคะอยู่ในบ่อนะคะ บรรยากาศก็ดีดีมากเลยโอ้โหแบบนี้ก็ อยากร้องเพลงนะคะอยากร้องเพลงเล่นอยากเต้นรำโอ้ชีวิตชนบทนี้มีความสุขสนุกสนาน ท้องฟ้าสดใสมีเมฆบ้างเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็มีท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆาก็มีนะคะตอนนี้ ก็คือบรรยากาศแบบนี้ฝนพร้อมที่จะตกมาได้ตลอดเวลานะคะอยากจะตกตอนไหนฝนก็อาจจะตกเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณลุงกำลังเตรียมเครื่องเสียงให้ป้านะคะเดี๋ยวป้าจะเข้าไปทำกิจกรรมข้างในนะคะ